มันตัวเดียว
เดี๋ยว
ตัวเดียว
ก็บอกอยู่เหลือตัวเดียว
โอ้โห
ชาร์จเลยชาร์จเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกดดิกด เอากดชาร์จดิพี่ วัดจบจบ งานนี้ จบ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยปวดหัวเลยวะ
จังหวะจังหวะแค่ตื่นเต้น
เออเฮียจริงนะถ้าแพ้เมื่อกี้
เจ็บอ่ะรู้เจ็บอ่ะ ต้องเอาแม่งก่อนนะเดี๋ยวแม่งได้ของ
หน้าหน้า
โอ้
แบ็คหมด
เลยโอ้ยแม็กหมดไอ้เหี้ยเอ้ย มันก็หมดเหรอ
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่ช่วยเอาก่อนเหลือตัวเดียว
แบ็คหมด
แม็กหมด อยู่ไหน
เฮ้ยเขา
โอ้โหมันรอชุบไม่ได้อะ นี่ นี่
Two, one.
อุ้ยหมดหมดหมด
ไม่ได้
พี่พี่ทำทำทำไงดีทำไงดีทำไงดี
สอง
จบเลยจบเลยจบเลย
พี่ยิงกดไว้นะ
เออ สองตัวดิเด้อ
ขึ้นไหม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 
ขึ้นขึ้นขึ้นครับ
มาโดนเตี้ยมาโดนหลังมาโดนหลังเหมือนกัน
พี่มาหมอบใกล้ๆเดี๋ยวถึงยา
อุ้ยเฮียมันยิงคมจังเอ้า
อุ้ยกลัวลุกแล้วแบบเสียเปรียบว่ะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ ไม่ไหวอ่ะ
อุ้ยเยอะอะ
พี่
ครับ
ตายแล้ว
ถึงเลย
วางอีกตัวอีกตัว
สวยเป็น
เดียว เหลือตรงนี้ตัวเดียว
ดูฟันแม่งวะล่ะ ต่อต่อ
ต่อยดีกว่ามั้ง
เออต่อยแม่งเลย
ยิงดี
อย่าไปไหนไอ้สัตว์
มามาแล้ววิ่งมาหมดเลยวิ่งมาหมดเลย
สอง ขวา วิ่งไปไหนแล้ว อ๋อ แตกแตก
เชดสมกับเป็นสไนเบอร์หนึ่ง
เสื้อขาวอีกตัวนึง
เฮ้ยโดนตัวไว้
หายแล้วกูอยู่คนเดียว สองตัว
เฮ้ยโดนตัวไอ้สองตัว
ตายหมด
แตกอีก
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง พี่อาร์ตจ้าพี่อาร์ตอยู่หลังหินพี่อาร์ตพี่อาร์ตจ้าแล้วพี่
แตก
สวยครับ
มันอยู่บนอยู่บนนี้พี่อยู่บนนี้คนตัวนึง
เออเออเออ
เอาไงพี่เอาไง เอาไงพี่เอาไง
เข้าวง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แตกแตก
ตายพี่
เจียอีกไม่ถูก สายเจอแล้วนะพี่อาร์ต
แตกแตก
นี่ไง
ชุบชุบเพื่อนแบบนี้ แล้วหลังอ่า ไม่ทัน ไม่ได้ยิงพี่โอ้โหเสียงเสียงใจขนาดเฮ้ย ชาร์จชาร์จพี่ข้างหน้าผมว่าเออหลังก็มาไอ้เหี้ยเอ้ย มีแล้ว โอ้หลังก็มา เนี่ยตัวโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
สายแตกเลย
ซ้ายตัวซ้ายโอ้โหอีกตัวหนึ่งสวยเหลือขวาตัวเดียว สวย
ผมมีเซตผมมี
กดใหม่ดีกว่า
รู้ล่ะ
เอาก็ออกมาดีมา
ตัวกัน
เอาออกมาดีเอาออกมาดีกว่ามาอ่าเล่นนัดนัดนัดเล่นกี่คนดีกว่า
เอาเล่นพอดี
อยู่กี่คนนะอยู่กี่คน
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวตกใจยิงกูนะ
ตกใจไม่ตกใจผมมีตีผมมีสี่
เพื่อนอ่ะ
เอาแม็กปืนเอาแม็กปืนมาเนี่ยเอาปืนไป
ใครวะ
พี่เอาไปยิงดิพี่เอาไปยิงดิพี่เอาไปยิงดิ จุดตัวผมเลยจุดตัวผมเลยมาอ้อมอ้อมอ้อมเต็มมา
ปืนเท่ว่ะ
เอ้าใครอ่ะ เอ้า เอ้าพี่ยิงเขาทำไมอ่ะ เอ้าพี่ยิงเขาทำไม พี่ยิงเขาทำไม
เอ้าโทษโทษโทษเพื่อนเหรอ มาชุบดิมาชุบดิมาชุบมาชุบ
เออเพื่อนผมพี่ ชุบได้ป่ะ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  ไอ้เหี้ย
โคตรเกลียดเลย